สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน เราก็จะพาทุกคนเดินดู รอบๆวัดนะทุกคน ดูต้นไม้สวยๆ ดูสิต้นนี้สวยงามมากเลยทุกคน นี่ก็เป็นสำนักแม่ชีนะ วัดชะอำ นี่สาธุ เราก็เนี่ยก็มี มีปลานะทุกคน นี่มีสระปลาด้วย ย่าแคทโก มีสระ มีปลา big fish big fish ด้วย ย่าย่า go go inside เดี๋ยวเราจะพาเดินดู เดินชม เดินชมต้นไม้ทุกคน เราจะเดิน เดิน เดิน เดินแบบนี้นะ สาธุ ต้นไม้ใหญ่ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ เดินดูรอบๆนะทุกคน นี่ก็คือศาลนะ ศาลปู่คลิป ปู่คลิปเออเดินดู เย็นเย็นทุกคน เย็นมาก เพราะว่ามันเป็นป่าเนาะ เป็นสวนหย่อมนะ สวนหย่อม สวยแบบสวยอ่ะ สวยงามทุกคน เราเข้ามาเดินได้นะคะทุกคน สามารถเข้ามาเดินมานั่งเล่นได้ ท่านก็จะเปิดให้คนเข้ามาเดินเล่น จัดสวนสวยทุกคน จัดสวนสวยมากเลยค่ะ เออ สาธุ พอดีสามีจะกลับแล้วก็เลยให้เขาพามา วัดชะอำนะคะทุกคน วันที่สิบเดือนหน้านะ จะมีฝังลูกนิมิตเนาะ ถ้าใครว่างก็แวะเวียนมานะทุกคน มาทำบุญ ตอนนี้ก็มีบวชนาคอยู่กับตรงข้างนอกเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นกุฏิแม่ชีนะทุกคน เนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดู ดูสิมีที่นั่งนะทุกคน ดูสิ ร่มรื่นมากเลย เนี่ย ดู ต้นหมากแดงเนาะ แล้วก็ต้นมะม่วงใหญ่ๆ เนี่ยก็จะเป็นกุฏิแม่ชีนะคะทุกคน ตรงนี้ ใครจะมาบวชก็มาบวชได้นะคะทุกคน ที่วัดชะอำ ก็สวย สวยงาม สวยงามมากๆ ดูสิ มีหินด้วยทุกคน อืม สวย จัดสวนย่อมสวย ไม่น่ากลัว เนี่ยมีที่นั่งเล่นด้วย มีที่ให้นั่ง แบบว่ามาเดินแล้วก็มานั่ง เนี่ยสวยงามมากเลยธรรมชาติเนาะ เล็กๆสวนเล็กๆแต่สวย ร่มรื่น เย็น เย็นเย็น เย็นมาก พระเอก ของช่อง Suwanya สาธุเด้อปู่ มีแม่ธรณีมวยผมด้วยเด้อทุกคน วัดชะอำสวนปฏิบัติ ธรรมะ สำนักแม่ชี เนี่ยทุกคน สาธุเด้อปู่คลิป โอเค สาธุสาธุสาธุ ขอถ่ายทำวิดีโอ ขออนุญาตบาดคำเด้อ สวยงามมากเลยนะทุกคนดูดิ มีปลาไหมเนี่ย พระแม่ธรณี อืมสวย สวยสวย ก็มีคนดูแลนะทุกคนเข้ามาทำความสะอาดนู่นนี่นั่น ตรงนี้ ก็สวย เราก็จะให้ทุกคนดูความสวยงาม ของ สวน นี่ก็คือ ปู่ คาลิฟเนาะ สาธุเด้อปู่ ขอให้ลูกมีสุขภาพที่แข็งแรงร่างกายที่แข็งแรงหายเจ็บหายปวด หายเจ็บหายจน สาธุ เราก็จะออกไปเดินดูตรงปลาแล้วนะคะทุกคน ให้ทุกคนดูสวน แล้วก็ศาลปู่เนาะ อืม โอ้มีศาลา ให้ปลาวะ ภาวนาอนามัย ตรงโน้นก็เป็นศาลานะคะทุกคน ศาลา ตรงนี้ แฮปฟิตนะ ฮะ แฮปฟิต
Yeah. So
คนลุก เดี๋ยวเราพาดูว่ามีปลาเปล่าทุกคน อุ้ยน่ากลัวมันจะหักเนาะ ศาลา อืม You should be careful ฮะ
It's scared and it's only water.
เอ๊ะ โอ้ ศาลา ไม่มีปลาเลย โอ้นู่นนู่นนู่นนี่ big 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 fish เนี่ยทุกคน ใช่ปะ ไม่มี
If you sure we go with leg and drive.
เยอะเยอะ มันนันนัน สติ๊ก บิ๊กนะเนี่ย อุ้ยตุ๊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 
Hey,
no
don't go too much there.
ไม่โกไม่โก
Uh, dog wants to take care. So.
โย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  ไม่เห่าไม่เห่า อยากให้ไปทางโน้นทุกคน เออน้องเขาห่วง เราก็ออกมาดีกว่า นางไม่อยากให้ ตอนนี้เขามีงานบวชนะทุกคน ที่วัดชะอำ ดูสวยไหมทุกคน ดอกไม้ คำเหรอ
Here can go.
อืม อืม มีอาหารปลาไหม อาหาร โอ้มีปลา เห็นปลาอยู่แต่น้ำมันไม่ค่อยสะอาดนะ ฮะ Ten บาท Take for fish
Water not too clean.
ฮะ
Water not too clean.
They put โอเคทุกคน สามีบอกว่าน้ำไม่สะอาด โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย